ครับก็กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายวรวิทย์ มหาโคตร จะมานำเสนอ หัวข้อ thesis ในหัวข้อโครงการออกแบบเครื่องประดับตกแต่งร่างกายจากวัสดุดินเผา เพื่อสะท้อนวัฒนธรรมโมคคลานนะครับ โดยวัตถุประสงค์ในการออกแบบนะครับก็คือเพื่อออกแบบเครื่องประดับตกแต่งร่างกายจากวัสดุดินเผา เพื่อสะท้อนวัฒนธรรมโมคคลานนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็คือ เครื่องประดับตกแต่งร่างกายจากวัสดุดินเผาที่สะท้อนวัฒนธรรมโมคคลาน และก็ลวดลายกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาบ้านแม่ยิงเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ โดยขอกล่าวคร่าวๆเกี่ยวกับที่มาและความสำคัญของโครงการนี้นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีความโดดเด่นในด้านการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับ เนื่องจากมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ จึงทำให้เกิดแนวคิดในการสะท้อนวัฒนธรรม ผ่านเครื่องประดับตกแต่งร่างกายนะครับ เนื่องจากกลุ่มนักท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ยมีการเข้ามาท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับทำให้มีการเลือกซื้อสินค้ามากมายนะครับ และหนึ่งในการเลือกซื้อสินค้าเหล่านั้นนะครับ ก็คือเครื่องประดับนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยเครื่องประดับเนี่ยมีความหลากหลายนะครับ มีการใช้วัสดุที่ซ้ำกันนะครับทำให้เกิดโอกาสทางการตลาดนะครับ โดยการนำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมาใช้ในการผลิต และก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีความแปลกใหม่นะครับ ช่วยให้และยังช่วยในการสะท้อนวัฒนธรรมนะครับ โดยจากการวิเคราะห์นะครับพบว่ากลุ่มเครื่องปั้นดินเผาบ้านแม่ยิงเนี่ยเป็นกลุ่มหัตถกรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมโมคคลานะครับ ในอดีตเนี่ยพื้นที่ชุมชนดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีภูมิปัญญาที่หลากหลายนะครับที่สืบทอดกันมาทั้งงานหัตถกรรมจักสานเครื่องปั้นดินเผาการทอผ้านะครับ ซึ่งจะเห็นได้จากโบราณสถานโบราณวัตถุอาชีพของคนในชุมชน การบอกเล่าทางประวัติศาสตร์ปราชญ์ชาวบ้าน มีการบอกเล่าปากต่อปาก และก็ยังคงหลงเหลือ ตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ โดยแนวคิดในการออกแบบนะครับก็คือการออกแบบเครื่องประดับตกแต่งร่างกายที่สะท้อนวัฒนธรรมนะครับ จะได้แนวคิดในการออกแบบก็คือการนำเทคนิคที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของโบราณสถานนะครับ ที่เชื่อกันว่ามีการคิดค้นและก็สืบทอดต่อกันมา จากรุ่นสู่รุ่นของอพื้นที่โมคคลานะครับทำให้เกิดแนวคิดนะครับ ในการนำเรื่องราวต่างๆ ทั้งวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรมนะครับ มาสะท้อนเพื่อให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ ขอบเขตการออกแบบนะครับ ขอบเขตในการออกแบบก็คือ จะมีขอบเขตในการออกแบบเครื่องประดับก็คือ มีการออกแบบเครื่องประดับ สี่ ชิ้นด้วยกันครับ คือเครื่องประดับตกแต่งบริเวณศีรษะ เครื่องประดับตกแต่งบริเวณคอ เครื่องประดับตกแต่งบริเวณหู และเครื่องประดับตกแต่งบริเวณแขนนะครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายในช่วง Gen Y นะครับ มีอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีนะครับ ชอบท่องเที่ยวเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับ ชอบไปในสถานที่ที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ชอบค้นหาอะไรใหม่ๆนะครับ และนี่จะเป็น งานออกแบบตั้งแต่ งานออกแบบและพัฒนาแบบตั้งแต่ ภาคเรียนที่หนึ่งจนถึงภาคเรียนที่สามนะครับ โดยการทดลองก็จะมีการทดลองดังนี้นะครับ ก็คือการทดลอง การปั้นแล้วก็ทดลองลวดลายต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านมันยิงนะครับ และนี่ก็จะเป็นลวดลายจาก ลวดลายที่ได้มีการศึกษาของบ้านมันยิง แล้วก็พื้นที่วัฒนธรรมโมคคลานนะครับ จาก แนวคิดและดีไซน์ ในเทอมที่ผ่านมานะครับ และได้รับการคอมเมนต์จากอาจารย์ว่า เดิมทีแล้วเนี่ย พื้นที่โมคคลานเนี่ย ตัวของ ดีไซน์เนี่ยมี การล้อไปทางทางเรื่องเพศ เนื่องจากว่ามีการใช้ตัว เนื่องจากว่ามีการใช้ทั้งดีไซน์แล้วก็การออกแบบที่มีการ ลดทอนมากเกินไปนะครับทำให้ ได้มีการนำแบบเหล่านี้นะครับมาพัฒนาต่อนะครับ กับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็คือในแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการออกแบบมาจาก การ ซ้อนกันของหิน นะครับ ที่เป็น เหมือนกับบันไดก็เลยทำให้มีการดีไซน์ออกมาเป็น สร้อยข้อมือนะครับ ส่วน การออกแบบที่สองนะครับก็คือ จะเป็นการออกแบบจี้ห้อยคอนะครับ ที่ได้รับ แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากตัวกำแพงนะครับ ตัวกำแพงหินเสากรอบประตูครับ และในตัวที่สามก็คือจากในเทอมที่แล้วก็คือมีการลด ทอนลวดลายมากเกินไปนะครับทำให้ ได้มีการปรับลวดลายใหม่นะครับ เป็น ให้ดูมีความเป็นตัวของปราสาทมากยิ่งขึ้นนะครับ และ เครื่องประดับศีรษะนะครับคือมีการดีไซน์มาจากตัว แปลนของพื้นที่โมคคลานนะครับ และก็ จากที่ว่ามีการดีไซน์พัฒนาต่อมาจากเทอมที่แล้วนะครับทำให้ ได้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพบว่าเดิมทีแล้วเนี่ยพื้นที่โมคคลานเนี่ยได้รับ อารยธรรมจากอดีตนะครับ มีการสร้างวัดหรือว่าปราสาทเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากขอมนะครับ อีกทั้ง ในช่วงยุคสมัย นั้นเนี่ยมีพื้นที่โมคคลาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญเป็นอย่างมากนะครับ ที่เชื่อกันว่าเดิมทีแล้วเนี่ยโมคคลาเนี่ยอาจจะเคยเป็นเมืองท่าที่มีการติดต่อค้าขาย กับ ชาวต่างชาติ หรือว่าชาว จากเมืองต่างๆในอดีตนะครับ ที่เป็นพื้นที่สัญจรจากโมคคลานะครับเป็นไปสู่ทะเลนะครับ จากแหล่งน้ำทางโมคคลานะครับทำให้ ได้มีการ พัฒนาแบบเพิ่มขึ้นนะครับ โดยการศึกษาข้อมูลและก็ ศึกษาวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ของด้านสถาปัตยกรรมให้ลึกมากขึ้นนะครับ โดยส่วนนี้เนี่ยก็คือ ได้มีการพัฒนาแบบออกเป็นสี่ชิ้นจะมีดังนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง เครื่องประดับบริเวณศีรษะนะครับ มีการออกแบบเป็นลักษณะของปิ่นปักผมนะครับ โดยดีไซน์เนี่ยจะมีดีไซน์มาจากกลดนะครับ หรืออีกอย่างเขาจะเรียกว่า บัวยอดปราสาทนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะประดับอยู่ ในส่วนที่สูงที่สุดของปราสาทนะครับ โดยมีการนำรูปร่างรูปทรงของกลดเนี่ยที่มีความหลากหลายนะครับ ที่รูปร่างของกลดเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับหม้อน้ำของเทพฮินดู สาเหตุที่ได้เลือกนำกลดเนี่ยมาเป็นดีไซน์ในการออกแบบเพราะครับ เพราะว่ากลดเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นส่วนที่ประดับอยู่บนยอดสูงสุดของปราสาทนะครับ จึงมีความเหมาะสมในการที่จะนำมาดีไซน์ในการออกแบบเป็นปิ่นปักผม ซึ่งปิ่นปักผมเนี่ยจะเสียบอยู่บริเวณที่จุดที่สูงที่สุดของร่างกายของมนุษย์นะครับสองนะครับก็คือเครื่องประดับบริเวณหูนะครับ มีการออกแบบเป็นรูปแบบของต่างหูนะครับ โดยดีไซน์เนี่ยมีดีไซน์มาจากส่วนของหน้าบันครับ ส่วนของหน้าบันเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ตรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อยู่เหนือทับหลัง โดยหน้าบันเนี่ยจะแบบจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาต่างๆ ของปราสาทได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการนำส่วนของหน้าบันเนี่ยมาเป็นการบอกเล่าในบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของวัฒนธรรมโมคคัลลานะครับ ซึ่งจะใช้ลวดลายของโมคคัลลาเนี่ยในการเล่าเรื่องนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเครื่องประดับบริเวณคอนะครับ มีการออกแบบเป็นจี้ห้อยคอนะครับ โดยจี้ห้อยคอนี้เนี่ยมีดีไซน์มาจากปราสาทนะครับในช่วงยุคสมัยสุโขทัยนะครับ ซึ่งโมคคัลลานะมีการเปลี่ยนผ่านในหลากหลายยุคสมัยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เลือกยุคสุโขทัยเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดนะครับ และยังเป็นช่วงที่ได้รับอิทธิพลมาจากขอมทำให้ทำให้การเลือกปราสาทกัมพูชาเนี่ยมีการดีไซน์เป็นจี้ห้อยคอเป็นรูปปราสาทขอมนะครับ โดยตัวของปราสาทเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวจี้แล้วก็ตัวฐานที่เป็นฐานของแปลนนะครับ ซึ่งในส่วนของฐานและแปลนเนี่ยสามารถถอดประกอบได้ครับ แยกกันได้ ต่อมานะครับจะเป็นเครื่องประดับบริเวณแขนครับ มีการออกแบบเป็นลักษณะของสร้อยข้อมือนะครับ ดีไซน์เนี่ยของเครื่องประดับบริเวณแขนเนี่ยจะเป็นการดีไซน์ของรูปทรงของปราสาทนะครับ ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยการสร้างของการสร้างปราสาทขึ้นมาจะเป็นการซ้อนทับหินขึ้นมาเป็นชั้นๆนะครับ ซึ่งลักษณะการซ้อนทับเนี่ยจะมีสองลักษณะครับในการสร้างปราสาทก็คือการก่อตัวหินขึ้นมา แล้วก็การเรียงหินเป็นการเป็นการสลักฟันปลานะครับ โดยดีไซน์เนี่ยจะเป็นดีไซน์ของสร้อยข้อมือที่มีการจัดเรียงกันเหมือนกับการซ้อนทับหินที่เหมือนกับการจัดเรียงหินการสร้างปราสาทนะครับ แล้วก็ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นเหมือนกับการใช้ข้อต่อในการสลักฟันปลานะครับ มาเป็นดีไซน์ครับ นี่จะเป็นปัญหาที่พบแล้วก็กระบวนการพัฒนาแบบนะครับ ขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ